บอกว่าเป็นปัญหาเล็กๆที่หนักใจคุณผู้ชาย เขียนมาเล่าว่าตอนนี้ผมอายุย่าง ยี่สิบ ปีนะคะ อวัยวะเพศเล็กผิดปกติ เวลาแข็งตัวแล้วเคยลองใส่ถุงยางอนามัยขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตรยังหลวมเลยครับ ตอนนี้แต่งงานแล้วยิ่งกังวลมากจนไม่กล้ามีเพศสัมพันธ์กับภรรยา เกรงว่าชีวิตรักจะมีปัญหา อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการเพิ่มขนาดของอวัยวะเพศที่ถูกวิธี มียากินช่วยไหมครับ แล้วการช่วยตัวเองบ่อยๆของผู้ชายเนี่ยเป็นการเพิ่มที่ถูกวิธีไหม
ผมว่ารายนี้ยังไงก็ต้องไปหาไปตรวจกับแพทย์ดูนะครับเพราะว่ามันมีจริงๆก็มีโรค เป็นมาแต่กำเนิดชนิดหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ขนาดขององคชาตเนี่ยมีความเล็กกว่าปกติเมื่อเทียบกับรูปร่าง เพราะว่าอันนั้นเป็นความผิดปกติของฮอร์โมนเพศระหว่างที่อยู่ในครรภ์นะครับพอเกิดมาคลอดออกมาเนี่ยตัวฮอร์โมนหยุดกระทันหันและตัวองคชาตก็จะเล็กกว่าเล็กกว่าปกติพวกนี้ยังไงก็คงจะต้องไปดูนะครับว่าเล็กจริงๆแค่ไหนนะครับพวกนี้เราก็มีวิธีแก้ให้โดยการผ่าตัดนะครับอย่าไปซีซัวไปฉีดนะครับเพราะว่าเพราะว่าการฉีดเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในคนที่ผิดปกติเราก็มีวิธีการแก้ ให้ให้มีความยาวเพิ่มขึ้นกับขนาดเพิ่มขึ้นแต่ว่าจะไม่สมบูรณ์เหมือนกับคน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ช่วยช่วยได้พอสมควร
ค่ะ
นะครับ
ยากินมีไหมคะจริงๆแล้วเรื่องการเพิ่มขนาด
ยากินนี่ไม่มีนะฮะ
ไม่มี
ที่ว่าเขาที่เราเห็นกันนะฮะในการโฆษณาต่างๆไม่มีนะครับ
ค่ะ
ส่วนการเพิ่มขนาดจริงๆก็เราจะทำเฉพาะในผู้ป่วยซึ่งมีปัญหาขนาดเล็กกว่าปกติจริงๆนะครับแพทย์เราถึงจะยอมทำผ่าตัดให้เพราะว่าเป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่เราต้องแก้ไข
จริงๆค่ะ เขาช่วยตัวเองบ่อยๆนี่เป็นการเพิ่มขนาดไหมคะ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกันข้องกันเลย
อืม
ไม่มีความสัมพันธ์แล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกัน
เพราะมันก็โตเต็มที่ตอนช่วยตัวเองก็เท่าที่
ครับ ก็ ก็เท่าเดิม
ได้เท่าเดิม
ได้เท่าเดิมไม่ได้ช่วยอะไรเลย
นะคะ
นะครับอาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ
นะแต่ไม่ไม่ช่วยต้องบอกกันก่อนว่าไม่ช่วย
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจคิดว่าอาจจะเล็กจริงๆนะคะอาจจะต้องปรึกษาคุณหมออย่างที่ว่าสำหรับคุณหมอศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเพศชายนะคะดูว่าผ่าตัดอย่างน้อยก็ช่วยแก้ไขทำให้ชีวิตสมรสมีความสุขมากขึ้นนะคะ
นะครับ ครับ